ตระกูลกรรมฐานส่วนใหญ่เรียนจาก เริ่มต้นจากสมถะ ใช่ไหมคือต้องการเอาอะไรเอาความสงบและความสุขเป็นอานิสงส์ ใช่ไหมเอาสวรรค์นิพพานเป็นอานิสงส์ ตรงเนี้ยมันเริ่มต้นผิด เริ่มต้นว่าจะเอาอะแต่กรรมฐานจริงๆเนี่ยเราต้องเป็นผู้อะไร เป็นผู้ให้ ยกมือเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราจะเอานะคิดว่าเรายกมือนี้เพื่อ ให้แก่พลังของโลกเพื่ออุทิศให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทำใจอย่างนี้เลย ที่เรายกมือร้อยครั้ง อุทิศให้คุณพ่อนะ อีกร้อยครั้งต่อไปอุทิศให้คุณแม่นะอีกพันครั้งต่อไปอุทิศให้คุณปู่นะนี่โอ้สนุกเลย วันนี้ทดแทนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณยายยายไปหลายหมื่นครั้ง โอ้ใจมันเบิกบาน ถ้ามันจะเอาโอ้โหกูทำมาทั้งวันกูไม่ได้อะไรเลยนี่มันไม่เอาเลยเบื่อเลยทีนี้เข็ดเข็ดไปเลยนะเพราะนั้นจิตที่คิดจะให้สบายก็คิดคิดจะเอา เอามาตอนแรกมาปฏิบัติกับหลวงพ่อเนี่ยทำเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็สัมผัสไม่ได้ วันหนึ่งถึงกับเบื่อโอ้เราคงไม่มีวาสนาบารมีเอางี้ดีกว่าเมื่อเรารู้ว่าเราเองไม่มีวาสนาบารมีก็ทำเพื่อสร้างมันเสียเลย เพราะนั้นการกระทำเคลื่อนไหวของฉันตลอดเนี่ยฉันจะ เพื่อเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าเท่านั้นฉันจะไม่เอา ไม่กี่วันเก็ตเลย ได้เรื่องเลยนะเพราะมันทิ้ง ทิ้งเลยถึงได้ถ้าจะเอาไม่ได้อันนี้คือกฎของนามธรรม วัตถุนั้นถ้าเอามันถึงได้ใช่ไหมแต่นามธรรมยิ่งเอายิ่งไม่ได้แต่ยิ่งทิ้งยิ่งได้ ต้นไม้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ยอมผลัดใบตลอดปีเนี่ยคิดว่ามันอยู่ได้ไหม มันตายนะ เพราะถึงฤดูกาลที่มันฤดูแล้งเนี่ยมันต้องทิ้ง อ่าถึงฤดูกาลบางฤดูกาลมันจะเอา จิตเราก็เหมือนกัน ช่วงไหนควรจะปล่อยวางช่วงไหนควรจะเอาเนี่ยต้องรู้จังหวะมันด้วยนะ ดังนั้นการปฏิบัติกรรมฐานต้องมีอุบายทำใจ อุบายทำใจว่าเมื่อไหร่เราคิดจะเอาแล้วก็ นั่นแหละมันจะไม่ได้ให้หยุดไปเลยแต่เมื่อใดว่าวันนี้ฉันเดินจงกรมนะเดินให้คุณพ่อสักชั่วโมงนะเดินให้คุณแม่สักสองชั่วโมงอย่างนี้นะ เดินให้คนรักของเราอ่ะใครก็ตามที่เรารักนะอุทิศเนี่ยเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราที่เรารักมากที่สุดเนี่ยเป็นใคร ไม่มีใครเกินพ่อเกินแม่ใช่ไหมบอกจะรักผัวรักเมียก็รักบางครั้งแล้วนะแต่พ่อแม่รู้สึกเป็นจิตวิญญาณของแต่ละคนแต่ความรักที่เหนือจากพ่อจากแม่ไปเป็นใคร ลูกโอ้ไม่ไหว <laughs> ตัวเราเอง นัตถิอัตตสมังเปมังพูดได้ไม่มีใครมีไม่มีใคร รัก นัตถิอัตตสมังเปไม่มีใคร รักเราเกินตัวเราเองตัวเราเนี่ยรักเรามากกว่าสิ่งอื่นอาการที่บอกว่ารักลูกรักผัวรักพ่อรักแม่ลึกๆแล้วคือเรารักตัวเองนั่นเอง นะเมื่อเรารู้ว่าตัวเองเป็นที่รักแล้วเราก็ควรจะทำดีที่สุดเพื่อตัวเราเองที่เราเป็นที่รักเมื่อเรารักตัวเองเป็นรักคนอื่นเป็นไหม เป็นรักพ่อก็เป็นรักแม่ก็ทุกวันนี้คนรักกันไม่เป็นเพราะเขาไม่ รักตัวเองไม่เป็นเมื่อรักตัวเองไม่เป็นก็รักคนอื่นไม่เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาคือการเรียนรู้เพื่อรักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองแล้วมันก็จะเกิด การที่เราจะรักตัวเองเป็นเริ่มต้นด้วยหนึ่ง ทำจิตให้บริสุทธิ์ ทำกายให้บริสุทธิ์เป็นเรื่องของศีลใช่ไหมทำจิตให้บริสุทธิ์เป็นเรื่องของสมาธิ และวิธีทำมันเป็นเรื่องของปัญญา สอง ทำด้วยปัญญา สามเมื่อทำด้วยความบริสุทธิ์และปัญญาแล้วมันจะเกิดความรักตัวเองเรียกว่าเมตตา แต่สูงกว่าเมตตาคือกรุณาเพราะนั้นคุณของพระพุทธเจ้าจึงมีสามอย่างคือ จำได้ไหมอันนี้ชาวพุทธทั้งนั้นนะคุณของพระพุทธเจ้ามีกี่อย่าง สามอย่างหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ขนาดบอกข้อสอบแล้วนะ <laughs> ยังเดาไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> หนึ่งบริสุทธิ์ที่คุณสอง พระปัญญาคุณสาม พระมหากรุณาธิคุณ ทีนี้คุณลักษณะนี้มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นหรือไม่ใช่ใครคือพระพุทธเจ้าตัวจริง ใครคือพระพุทธเจ้าตัวจริง เจ้าชายสิทธัตถะเป็นคนเป็นผู้ค้นพบใคร เป็นคนค้นเป็นผู้ค้นพบพุทธภาวะในตัวเอง ใช่ไหมเพราะนั้นหมายความว่าในคนทุกคนมีพุทธภาวะอยู่แล้ว คนทุกคนมีพุทธภาวะอยู่แต่ว่าที่ เราเรียกว่าพุทธเจ้าเพราะเดิมคือท่านเจ้าชายอะไรสิทธัตถะเป็นคนไปเป็นผู้ไปค้นพบภาวะอันนี้ในตัวเองและท่านก็บอกว่าภาวะอันนี้มีอยู่ในคนทุกคนเพราะหน้าที่ของเราก็คือจะต้องค้นพบของเราเองโดยอาศัยความรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะ นะภาวะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อเราทุกคนเป็นมีพุทธภาวะอยู่แล้วเราทุกคนสามารถจะมีคุณสามประการนี้ได้ไหม สร้างบริสุทธิ์กับตัวเองได้ไหมได้สร้างปัญญาให้กับตัวเองได้ไหมเมื่อสร้างบริสุทธิ์ที่คุณปัญญาคุณมหากรุณาคุณเกิดได้ไหม ได้นั่นคือการรักตัวเองกรุณาตัวเองเสียก่อน เมื่อกรุณาตัวเองเป็นเราแผ่ให้คนอื่นเราจึงเรียกว่ามหากรุณาธิคุณ แต่ให้แผ่กับตัวเองเรียกว่ากรุณาธิคุณใช่ไหมเมื่อแผ่คนอื่นได้แบ่งคนอื่นได้รู้ว่าเรามีมหากรุณาธิคุณเพราะกรุณานั้นสูงกว่าเมตตา เพราะฉะนั้นคุณของพระพุทธเจ้าจึงไม่มีคำว่าเมตตาคุณ ใช่ไหมมีแต่กรุณาคุณเพราะพระพุทธเจ้าทำให้ใครเพราะท่านไม่ได้ทำด้วยความรักแต่ท่านทำด้วยความกรุณา หมายความว่าสูงกว่าเมตตาสิกรุณา สมมุติว่าโยมมาบ่นกันว่าโอ้หลวงพ่อช่วงนี้ไม่มีเงินใช้เลย เหรอโอ้เห็นใจคุณนะ นี่แสดงว่าอาตมาเมตตานะเห็นใจ โอ้ช่วงนี้หลวงพ่อผมไม่มีเงินใช้เอาอันนี้ไปใช้ก็แล้วกันอันนี้อาตมามีอะไร มีกรุณา ดีกว่าเมตตาไหมดีกว่าเพราะมันจะเจอของจริง <laughs> เออฉันเห็นใจคุณนะคุณเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เมตตาเฉยๆนะอ๋อคุณมีเออเดี๋ยวคุณผมช่วย โอ้กรุณามากๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะช่วยเยอะก็แบบเป็นนักการเมืองไปเลยโอเคตอนนี้เรามาถึงจุดที่ว่า เมื่อทุกคนมีพุทธภาวะอยู่ในตัวเองแล้ว เราจะทำให้พุทธภาวะนี้เจริญได้อย่างไร ก็เริ่มต้นอย่างที่บอกมาแต่ต้นคือเริ่มต้นด้วยการสำรวจลงไปในตัวเราเองให้บริสุทธิ์เสียก่อน บริสุทธิ์จากอะไร บริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองคือการปรุงแต่งจิต ใช่ไหมรู้ว่าคุณของพระพุทธเจ้ามีสามใช่ไหม รู้ว่าคุณของพระพุทธเจ้ามีสามแต่ในกรุณาคุณอันสุดท้ายจะเกิดด้วยความบริสุทธิ์และปัญญาก่อนใช่ไหมเพราะนั้นการที่จะทำความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวเองก็คือมาชำระว่าในทุกขณะตัวนี้มีอะไรบ้างยังตกค้างในกายในใจของเราให้มันเหลือเท่านั้น คุณค่าที่แท้จริงในขณะนี้ในตัวเราคืออะไรคือทุกขเวทนา สุขเวทนาแทบไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมนั่งมานั่งตรงนี้ตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วคนไหนบ้างรู้สึกมีความสุข ไม่มีนะฮะโอ้เพราะฉะนั้น ถ้าโดยโดยวิธีการนี้เอามาว่าโยมไปนั่งทำสักสามวันน่ะรับรองได้เลยแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นอย่ามาโทษอาตมานะแสดงว่าทำไม่ถูก ทำไม่ถูกนะ ทีนี้เมื่อเริ่มต้นด้วยว่าเราจะให้เกิดรักตัวเองอย่างอย่างถึงที่สุดจนกระทั่งเองไม่ทุกข์เลยต่อชีวิตเนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์ของอาตมาอาตมาไม่ได้หมายถึงมีศีลบริสุทธิ์ ไม่หมายถึงว่ามีชีวิตบริสุทธิ์แต่ว่าในขณะเนี้ยให้สำรวจลงไปโดยใจซื่อๆตรงๆว่าอะไรบ้างที่เหลืออยู่ในความรู้สึกของเราในขณะนี้แล้วพยายามให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างอื่นก็ให้รู้มันเป็นอย่างอื่นเช่นว่าขณะนี้ ฉันต้องการให้มีความรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นคือมีทุกขเวทนาบางส่วนใช่ไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงคือความรู้สึกทางกาย นี้สำรวจไปที่ความรู้สึกทางใจมีอะไรบ้างมีความคิดไหม มีก็ให้รู้ว่ามีแต่การที่ความคิดมันมีอยู่แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่เนี่ยถือว่ามีไหม เออ คำถามยากไปนะ ยากไป เดี๋ยวเอามาถามงี้ว่าถ้าสมมติว่าคุณเดินไปเนี่ยคุณเห็น ไอ้ไฟก้อนถ่านไฟวางอยู่บนทางเนี่ยคุณจะเหยียบมันไหม ถึงมีอยู่แต่ว่ามันทำร้ายเราไม่ได้ หรือคุณเดินไปเห็นงูขวางทางอยู่เนี่ยถามว่างูจะกัดคุณไหม ไม่กัดเพราะว่าการมีอยู่ของงูนั้นทำให้เราเกิดปัญหาไหมไม่เกิดมีอยู่เท่าไม่มี ความคิดในขณะนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่แต่เราเห็นมันซะก่อนความคิดนั้นทำร้ายเราได้ไหม ถ้ามันทำร้ายเราไม่ได้เท่ากับว่ามันไม่มีได้ไหม เออพอได้นะสรุป <laughs> มันผิดยติหน่อยก็ไม่เป็นไรผิดตรรกะหน่อยนะ อ่า มันมีอยู่แต่ว่ามันทำร้ายเราไม่ได้เพราะเราเห็นมันก่อน แต่ในกรณีว่าถึงแม้ว่าเรามีความคิดแต่ความคิดนั้นก็ยังทำร้ายเราได้อยู่หมายความว่ายังไง
เราไม่เห็น แปลว่าเราเข้า เราไม่เห็นความคิด เรากลายเป็นความชอบ เราเห็นความคิด
อันนี้ฟังให้ดีนะเอามาถามยติที่ว่าถ้าเราเห็นหนามเห็นไฟเห็นงูอยู่ขวางหน้าอยู่เนี่ยเราไม่ไปเหยียบมันเพราะเรารู้ว่าเป็นอันตรายใช่ไหมเราหยุดอยู่หรือไล่มันไปหรือหลีกไปทางอื่นเสียมันทำร้ายเราไม่ได้แต่รับรู้ว่ามันมีอยู่จริง เหมือนกันในยติที่ว่าขณะที่เราพยายามคลีนอัพตัวเองให้ ให้เหลือแต่ความรู้สึกล้วนๆให้มีแต่ความรู้สึกเท่าที่มีอยู่คือขณะนี้คือทุกขเวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงนั่งมานานอาจจะปวดขาหน่อยใช่ไหม แอร์อยู่กับบ้านมีแต่แอร์ในที่นี้ไม่มีแอร์อาจจะอบอ้าวหน่อยใช่ไหมรู้ว่ามันมีอยู่แต่เรารู้ว่าขณะนี้ฉันร้อนอยู่ฉันปวดอยู่แต่ว่าจิตของเราไม่ไปเกี่ยวข้องความร้อนและความปวดขณะนี้ทำร้ายจิตเราได้ไหม ไม่ได้ จะบอกว่าเท่ากับไม่มีได้ไหม ได้ เออนะได้นี่ไงคือว่าอนัตตา เห็นอนัตตาคือเห็นอย่างนี้มันมีอยู่แต่ว่าไม่เข้าไปเป็นส่วนของมันไม่เข้าไปสัมผัสมันมันจึงเป็นอนัตตาเพราะเราไม่เป็นอันเดียวกับมัน เข้าใจไหม ไม่ซับซ้อนนะ เอาละนี่คือวิธีการทำความสะอาด เบื้องต้นที่ว่า บริสุทธิ์ที่คุณ ไม่ต้องคำนึงถึงศีลนะ คำนึงถึงว่าคุณจัดการใจตัวรู้สึกขณะนี้คุณเหลืออะไรจริงๆเหลือความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนาถ้ามันมีความคิดเราไม่ปฏิเสธแต่ให้รู้มันเสียแต่มันจะดับไม่ดับเป็นเรื่องของมันตรงนี้ยากหรือง่ายเริ่มยากแล้วบทเรียนตรงนี้เริ่มยากแล้วถ้าคนไหนไม่มีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยเจริญสติมาก่อนรับรองว่าทำไม่ได้ ใช่ไหม รับขนาดคนปฏิบัติเจริญสติมาแล้วยังทำยากเลยใช่ไหมแล้วเรื่องอะไรคุณไม่ได้ฝึกมาจะทำง่ายๆแบบนั้น ง่ายเกินไปนะง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยการฝึกซะ ฝึกจะถูกจะผิดฝึกไปก่อนก็แล้วกัน นะแต่ว่าในที่นี้ทุกคนสร้างจังหวะเป็นใช่ไหมเป็นหมดไหมใครบ้างสร้างจังหวะไม่เป็นยกมือขึ้น เพื่อจะได้ไม่สาธิตอีกรอบหนึ่งโอเคบางคนอาจจะขี้เกียจที่จะย่าง ก็ตกลงว่าทำได้ทุกคนนะให้เอาไปนั่งทำวันละห้านาทีสมมติว่านั่งทำห้านาทีคลีนอัพความรู้สึกบททุกอย่างเหลือแต่ความรู้สึกตรงนั้นห้านาทีคุณก็บริสุทธิ์ได้ห้านาที แก้วที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีรอยเปื้อนเนี่ยถ้ามันเป็นแก้วที่สะอาดเรามองทะลุไหม มองทะลุการมองทะลุหมายความว่ามัน เป็นคุณภาพอันที่สองคือปัญญา โปร่งใสลักษณะของปัญญานะมองอะไรทะลุปรุโปร่งคือลักษณะของปัญญา เพราะฉะนั้นตัวบริสุทธิ์นั้นจะท้อนให้เกิดปัญญา และปัญญาตัวนี้มันจะไปเห็นความจริงของชีวิต อ่าเห็นความจริงของชีวิตอะไรคือความจริงของชีวิตความจริงของชีวิตในฝ่ายรูปเรียกว่า อ นิจจังทุกขังอนัตตาความจริงของ ฝ่ายรูปทางจิต มีสองอย่างนะความจริงของฝ่ายรูปทางกาย ความจริงของฝ่ายรูปทางกายเรียกว่าไตรลักษณ์ทีนี้ไอ้การที่ความจริงของรูปฝ่ายทางจิตเรียกว่านามรูปเนี่ยถ้าเราจะไปกำจัดมันเนี่ยเราเอาอะไรไปกำจัดเพราะทุกขังอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยบำบัดทางกายด้วยการบำบัดด้วยการปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวอิริยาบถใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า ตัวนามรูปเนี่ย ที่มันเป็นความคิด มันทำให้เราเจ็บกายไหม ไม่ได้เจ็บคุณคิดทั้งวันคุณก็ไม่ได้ปวดเมื่อยอะไร แต่ว่าใจมันไม่ไม่มันมันทุกข์มันไม่สบายมันอยากเพราะนั้นความอยากคือความคิดนั้นเป็นรูปไหม เป็นรูปเรียกว่านามรูปใช่ไหม ในเมื่อนามรูปรูปแบบของอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ออกมาในจิตเราเรียกว่า ความอยาก เรียกว่าตัณหาสาม นะเพราะนั้น สมุทัยที่ทำให้เกิดทุกข์ทางจิตจึงเรียกว่า ตัณหา ความอยากได้ อยากได้ไม่สมใจ ได้มาแล้วยึด ความอยากได้ ขวนขวายแสวงหาเรียกว่ากามตัณหาใช่ไหม ได้มาแล้วไม่ถูกใจอยากจะทิ้งเรียกว่าวิภวตัณหาหรือได้มาแล้วถูกใจอยากยึดมันไว้เรียกว่าภวตัณหาจะวนอยู่อย่างเนี้ยกามตัณหาไม่มีอยากจะได้มา สองได้มาแล้วยึดว่าเป็นของเรายึดติดเป็นภวตัณหาเมื่อมันยึดติดนานๆมันไม่ถูกใจ มีลูกไม่ถูกใจมีผัวไม่ถูกใจมีเมียไม่ถูกอยากจะทิ้งใช่ไหมเป็นวิภวตัณหาก็จะวนกันอย่างนี้หรือได้รถมาแล้วไม่ถูกใจอยากจะเปลี่ยนรถได้บ้านมาแล้วไม่ถูกใจอยากจะเปลี่ยนบ้านเป็นวิภวตัณหา มันก็จะวนอยู่นี้อันนี้เป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์ใช่ไหมเพราะนั้นเราจะเอาตัณหาออกได้อย่างไรอ่ะช่วยกันคิด เมื่อเรามีความอยากเกิดขึ้นเพราะตัณหาเพราะตัณหาเป็นรูปแบบหนึ่งของอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นเราบอกว่าการอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตานั้นก็คือไม่ให้มีรูปใช่ไหมทีนี้เราจะเอารูปออกจากจิตได้อย่างไร คือไม่ให้มีนามรูป ให้มันเหลือแต่ นามล้วนๆจะทำอย่างไร ความรู้สึกอย่างเดียวโอ้ตายเลย <laughs> ง่ายจัง ความรู้สึกตัวอย่างเดียวนะ อ่าใช่มันอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกแต่ว่ามันไม่ครบ จะแก้ไตรลักษณ์ด้วยการใช้ไตรสิกขาไตรสิกขามีอะไรบ้างไตรลักษณ์รู้ใช่ไหมอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ไตรสิกขามีอะไรบ้าง ศีลสมาธิปัญญาหรือสติสมาธิปัญญาก็ได้สติกับศีลเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะ คนมีสติถึงรักษาศีลได้คนมีศีลต้องมีสติคนไม่มีสติรักษาศีลไม่ได้เพราะนั้นศีลกับสติเป็นเรื่องเดียวกันเพราะนั้นการมีสติสมาธิปัญญานั้นจะเข้าไปแก้ตัณหาสามได้ ดังนั้นทีนี้สติสมาธิปัญญาทำเนี่ยก็มาสร้างความ รู้สึกตัว นะเพราะความรู้สึกตัวนี้ก็จะไปสร้างสติสมาธิปัญญาแต่สร้างจำนวนน้อยมันก็ไม่เป็นนะต้องสร้างเยอะๆดังนั้นเองเมื่อเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อเทียนเรียกว่าสูตรสำเร็จทำอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำอย่างอื่น แล้วมันจะเป็นไปเอง แต่ว่า เราต้องเกิดปัญญาเสียก่อนไปทำมันถึงจะเป็นแต่ถ้าไม่เกิดปัญญาเห็นเหตุเห็นผลเห็นต้นนั้นไปทำเดี๋ยวคุณก็ทำไปสักพักคุณก็เบื่อแล้วใช่ไหมอู้ไม่รู้ทำไปทำไม แต่ถ้ามันมีปัญญาปั๊บทำไปแล้วยิ่งสนุกก็ทำไปได้เรื่อยๆถ้าหากว่าฉันไม่มีเวลามานั่งสร้างจังหวะ อย่างนี้ ไปจับอันนี้ย้ายมาเนี่ย ความรู้สึกอันเดียวไหมกับสร้างจังหวะ อันเดียวกันไหม อ่าถ้าสมมุติว่าจับอย่างมีสติและรู้สึกตัวก็มันก็ไม่ต่างกันจากการสร้างจังหวะ ใช่ไหม นี่คือทางออกของเรา จึงเป็นกรรมฐาน แต่อยากจะเล่นปั๊บยกมาเลยเนี่ยเป็นอะไร เป็นกรรมกร <laughs> ใช่ไหมคือหมายว่าถ้าทำตามสัญชาตญาณเป็นกรรมกรแต่ถ้าทำโดยปัญญาญาณเป็นกรรมฐานอ่าอันนี้คือความต่างเพราะฉะนั้นเมื่อได้หลักอันนี้แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนงานในบ้านทุกงานที่เราเป็นกรรมกร ทำงานเป็นทาสมาก่อนเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นนายด้วยการเป็นกรรมฐานคือมีสติตั้งสติก่อนทุกครั้งในการที่จะทำอะไร นั้นหมายความว่าเราอาจจะต้องไม่มีเวลามานั่งสร้างจังหวะที่วัดใช่ไหม เราก็ทำที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าไอ้ที่เรายกมือเนี่ยมันยกมือหรือว่ายกใจกันแน่ยกขึ้นยกลงเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าคุณยกมืออยู่คุณยังไม่เป็นกรรมฐาน เพราะยังแยกไม่ออกระหว่างมือกับ ความรู้สึกแยกไม่ออกระหว่างรูปกับนาม เพราะฉะนั้นเบื้องต้นที่สุดที่จะไปทำงานได้เป็นกรรมฐานตลอดต้องแยกออกระหว่างรูปกับนาม ถามว่าแยกกันได้หรือยัง
เออขอเวลาสามวัน
ขอเวลาสามวัน ขอเวลาสามวันนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สนุกมากตามที่มายิ่งพิสูจน์ยิ่งเห็นนะแล้วที่สำคัญคือเอามามีโอกาสได้ทำเวิร์กช็อปกับคน คนชาติต่างๆถ้าคิดสูตรใดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเอาลงมือทำเลยพิสูจน์เลยก็ปรากฏได้ผลสรุปไปเป็นอย่างนี้ ซึ่งเรื่องนี้จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ง่ายคือหมายความคนนั้นพร้อมที่จะตามเราตามที่เราบอก อย่างถูกต้อง แต่มันยากเพราะว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าเราเป็นหนูทดลองหรือเปล่าอะไรตรงนี้เราคิดไปแล้วทีนี้มันก็เลยเอาบ้างไม่เอาบ้างไม่เต็มร้อยนะ อันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่หลวงพ่อเทียนท่านเอามาให้เราจริงๆแต่ว่าเราจะทำได้สำเร็จหรือไม่อยู่ขึ้นกับองค์ประกอบสองประการคือศรัทธาและความเพียร ศรัทธาและความเพียรทีนี้คำว่า ศรัทธาบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าเราเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเชื่อมั่นว่าทำไปแล้วต้องมีผลเชื่อมั่นว่าผลนั้นต้องตกแก่ตัวเราเชื่อมั่นว่าเราจะต้องอยู่เหนือผลของกรรมได้ต้องเชื่อมั่นอันนั้นนะ ตถาคตโพธิสถานก็ว่าการที่สามารถยกระดับจิตอยู่เหนือ กรรมได้ ต้องเชื่อมั่นในหลักการอันนี้เราไม่เชื่อพระเจ้าเชื่อสิ่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้นแต่เชื่อการกระทำของตัวเองอันนี้คือเป็นศรัทธาที่ถูกต้องนะทีนี้ความเพียรที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ในถ้าเป็นความเพียรที่ถูกต้องแล้วมันจะคอนเทนหรือมันจะ รวบตัวสติสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นหมดเลยเช่น อันที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มาถือว่าเป็นศาสตร์นะเรียกพุทธศาสตร์ เรียกพุทธศาสตร์ซึ่งไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย แล้วก็ไม่มีสอนในวิชาการต่างๆเพราะว่ามันไม่เป็นทฤษฎีที่ตายตัวแต่ว่าเป็นลักษณะที่พิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นอย่างเนี้ย มาเลยมั่นใจแล้วก็เอาไปให้คนทำ แต่ว่ายากที่สุดก็คือว่าคนนั้นศรัทธาและความเพียรไม่ถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งที่ยาก เพราะนั้นมาฟังว่าความเพียรที่ถูกต้องไปอย่างหนึ่งท่านใช้คำว่าเรารู้ว่าอะไรก็ตามที่เป็นทุกข์และเป็นเหตุของทุกข์ให้ระมัดระวัง อันที่หนึ่งนะ รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นทุกข์และเหตุเกิดทุกข์ให้ระมัดระวัง สอง คุณจะระมัดระวังขนาดไหนก็ตามคุณก็ต้องทุกข์อยู่ดีเพราะอะไร เพราะสติปัญญาของคุณยังไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมเมื่อมันจะเป็นต้องทุกข์แล้วคุณต้องหาวิธีละให้ได้ อันที่สองคือความพยายามที่สองเมื่อรู้ว่าระวังทุกข์และเหตุของทุกข์ระวังเต็มที่แล้วมันยังเกิดจนได้คุณก็ต้องรู้จักวิธีละ ความเพียรที่สองรู้จักวิธีละนะ อันแรกนั้นรู้จักวิธีระวังไม่ให้เกิดสองเมื่อมันเกิดแล้วต้องรู้จักวิธีละ สาม คุณจะคอยระวังอยู่นั้นไม่ได้คุณต้องเสริมสร้างกำลังขึ้นมา บางทีเนี่ยเราระวังโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้เกิดในตัวเราแต่ร่างกายของเราอ่อนแอเนี่ยระวังขนาดไหนโรคมันต้องเกิดอยู่ดีใช่ไหมแต่ในกรณีที่คุณรักษาร่างกายสุขภาพให้เข้มแข็งเสมอแม้แต่คุณไม่ต้องระวังโรคมันก็ไม่เกิดเพราะสุขภาพของคุณดี นั่นหมายความคุณต้องเสริมสร้างกำลังของศรัทธาเสริมสร้างกำลังของสติสมาธิปัญญาขึ้นมาสามเมื่อเสริมสร้างได้ระดับแล้วเนี่ย ต้องทำให้มันคงที่ เพราะฉะนั้นโดย definition ทางศัพท์วิชาการเขาก็คือสังวรประธานระวังอย่าให้มันเกิดในสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์สองเมื่อมันเกิดแล้วคุณต้องตัดคุณต้องประหารคุณต้องทำลายมันทันทีเรียกว่าประหาร เรียกประหาร อันที่สาม เมื่อจำเป็นจะต้องประหารต้องมีเครื่องมือคุณเอาอะไรเครื่องมือมาประหารอันนั้นก็คือต้องเจริญสติสมาธิปัญญาขึ้นมาเป็นเครื่องมือ สามคุณต้องใช้เครื่องมือนี้ได้ตลอดเวลายามที่คุณต้องการเรียกว่าอนุรักษณา อนุรักษณาประทานนะ ดังนั้นเองในจุดนี้มาถึงบอกว่าในความเพียรที่เป็นสัมมาวายามะหรือ right effort เนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยลักษณะสี่ประการหนึ่งต้องระวังในทุกอย่างให้มันเกิดสองเกิดแล้วต้องตัดทิ้งทันทีหรือขจัดทันทีสามต้องพยายามพอกพูนเครื่องมือแห่งการตัดนี่คือสติสมาธิปัญญาให้เข้มแข็งให้ ให้คงที่เสมอ สี่ก็รักษาเอาไว้อย่างต่อเนื่องเรียกว่าอนุรักษณาประธานเพราะนั้นคนที่จะเป็นประธานได้ต้องหนึ่งมีคุณสมบัติสี่อย่างนะใครจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำคนเนี่ย ต้องมีคุณลักษณะสี่อย่างหนึ่งเป็นคนระมัดระวังไม่ประมาทสอง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแก้ไขทันที สาม ศึกษาเรียนรู้สิ่งนั้นๆอยู่เป็นประจำสี่เมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วอย่าละทิ้งต้องทำให้มันเข้มแข็งไว้เสมอ นี่คนที่จะเป็นหัวหน้าคนต้องเป็นแบบนั้นนะ ท่านก็เอามาใช้ในลักษณะของการกำจัดกิเลสเหมือนกัน เมื่อหนึ่งสมมติว่าเรามีความ ง่วง หรือความฟุ้งซ่านนี่นะรู้ว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจของเราใช่ไหมต้องระมัดระวังไม่ให้เกิด สองเราระมัดระวังขนาดไหนมันก็ยังฟุ้งซ่านก็ยังเกิดอยู่จนได้ต้องหาวิธีละ ละฟุ้งซ่านทำอย่างไรคุณหาวิธีเอาเอง สามเมื่อละได้แล้วอะไรล่ะจะมาละความฟุ้งซ่านได้ง่ายๆธรรมะหมวดไหนที่จะทำให้ละฟุ้งซ่านได้ง่ายๆก็ฝึกสติสมาธิขึ้นมาให้เข้มแข็งใช่ไหมเมื่อสติสมาธิปัญญาเข้มแข็งแล้วฟุ้งซ่านมันเข้ามาไม่ได้สามก็รักษากำลังของสติสมาธิปัญญานี้ให้คงทนและถาวร อันนี้คือและมันก็บูรณาการไป อกุศลธรรมทุกหมวดเลยว่าทุกอย่างที่เป็นอกุศลจิตอกุศลธรรมเนี่ยเอาหลักของสัมมาวายามะเนี่ยไปจับพวลงไปเลยแล้วมันก็จะ ลงไปในสูตรนั้น ดังนั้นอันนี้คือเรียกว่ามีคุณสมบัติสองประการคือมีศรัทธาและความเพียรที่ถูกต้องได้กล่าวมาแล้วมันก็จะมีสติสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นด้วย อันนี้คือสูตรอันแรกที่จะมานำเสนอ พร้อมจะเข้าใจหรือยัง เอาละเมื่อพร้อมจะเข้าใจแล้ว เราลงมือปฏิบัติสักพักหนึ่งแล้วจากนั้นจะเป็นการสนทนาถามปัญหาธรรมะร่วมกัน ตอนนี้พิสูจน์เนาะ